สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ปอบอีเหลือง ทำเป็นพูดดี ทำเป็นพูดเหมือนมึงไม่เคยด่าใคร มึงไม่ต้องไปผิดหวังกับตัวของป้าก้อยเลย มึงไม่ต้องไปโอ้โหผิดหวังกับตัวก้อยมากเลยนะคะ มึงด่าเขาล่ะอีควาย มึงด่าเขานู่นค่ะมึงควรคิดได้นะมึงโง่ได้แต่มึงอย่าโง่นานอีควาย เห็นไหมทนวยมึงโกงเงินเขาอะ นู่นมึงควรผิดหวังกับนู่นทนวยของมึงทนวยมึงอะโกง แม้กระทั่งคนมีบุญคุณกับมัน เหมือนมึงไง เหมือนอีสำลีไง เนรคุณ คำที่จะต้องใช้อ่ะ เสียความรู้สึก ควรจะเป็นป้าก้อยมากกว่าไหม ไม่คิดว่ามึงจะเป็นได้ขนาดนี้เห็นแก่เงินขนาดนี้ เขาไม่ต้องการหาแสงหาอะไรเลยเขาไม่ต้องการมีชื่อเสียง ในแวดวงนี้เลยมีแต่มึงค่ะอีควาย ลูกอีแดงตีนจุ่ม มึงหูจักบอลูกอีแดงตีนจุ่ม มึงหาแสงหาอยากได้เงิน ด่าคนนู้นด่าคนนี้แล้วบอกว่า เสียความรู้สึกผิดหวัง ควรจะผิดหวังกับตัวมึงก่อนไหม โง่ได้แต่อย่านานค่ะ คนเขาหูตาสว่างหมดแล้ว มึงบอกว่าโอ้โห ถ้าไอ้ อะไรนะไอ้ไหลกับกูเนี่ย ด่าทนวยของมึงมึงจะด่าป้าก้อยเหรอ และที่ผ่านมาล่ะ ป้าก้อยไปด่าอะไรมึงค่าอีควายเขาแค่เอาความจริงมาพูด มึงก็รับไม่ได้ ในสิ่งที่เขาพูด แต่สิ่งที่มึงได้คืออะไร เงินค่ะเงิน มึงด่าเพื่อเงิน มึงอย่าได้ มึงทิ้งแม้กระทั่งเพื่อนหักหลังได้ทุกคน ทิ้งได้แม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเองมึงอ่ะ กลับไปดูดำดูดีพ่อแม่หน่อย เนรคุณตัวแม่เลยมึงอ่ะ โคตรเลวเลยอ่ะ แล้วมากูมาเห็นทนวยของมึงอีกนะ ไม่มีอะไรดีเลยโคตรโกง โคตรโกง กูบอกได้คำเดียวแล้วโคตรโกงเนรคุณสุดๆ เนี่ยแหละพวกเนรคุณก็อยู่ด้วยกันกับพวกเนรคุณ ดูสิเขาแถลงข่าวนะมึงแหกตาดูบ้าง ลูกอีแดงตีนจุ้ม แหกตาดูบ้างว่ามันไปโกงใครบ้าง แล้วจะไม่ให้เขาพูดได้ยังไง ไม่ให้เขาพูดได้ยังไงว่าโกง ยิ่งขุดยิ่งเจอ โอ้โห แล้วมึงก็เหมือนกันปอบอีเหลือง ตัวมึงเองก็เหมือนกัน มึงด่าทุกคนด่าเด็กด่าคนแก่ด่าทุกคน แล้วมาวันนี้บอกว่าโอ๊ย เสียความรู้สึกเหรอ ไม่คิดว่าก้อยจะเป็นได้ขนาดนี้ตัวมึงเองมากกว่าค่ะอีควาย ไม่คิดว่ามึงจะเป็นได้ขนาดนี้ แต่ก่อนอยู่ในเพจ กูก็ว่าอยู่มึง พิมพ์มึงเขียนอะไรมันก็ไม่ได้ขนาดนี้แต่พอมึงได้เงินค่ะมึงเห็นเงิน มึงเห็นเงินเหมือนกับทนวยของมึง โอ้โห ด่าใครก็ได้ขอแค่มียอดวิว ขอแค่ได้เงิน ยิ่งขุดยิ่งเจอเหมือนกันกับของมึง ยิ่งขุดยิ่งเจอขนาดมึงไม่ได้ไปถ่ายไลฟ์สดตรงที่อื่นเลยนะ เขายังรู้เลยว่าบ้านมึงอะโสโครก ทั้งบ้านทั้งตัวมึงเองเพราะมึงพูดเอง หลักฐานออกมาจากปากของมึงเองผมเนี่ยก็โอ้โหขนาดตอนเข้ามหาลัยเนี่ยเป็นสาวทุกคนต้องแต่งตัว อวดสิคะอวดผู้ชาย จริงไหมทุกคน ตอนเข้ามหาลัยอ่ะต้องสวยต้องแต่งตัวไปเรียน แต่นี่อีเหี้ยอะไรโกนผมค่ะเพราะขี้เกียจสระผม ขี้เกียจสระผม ดูสินิสัยมันโสโครกขนาดไหนสันดานมันต่ำขนาดไหน เนรคุณพ่อแม่ได้ เอาแม่ออกมาให้เขาประจานด่า แม่กูนี่เก่งนะแม่กูนี่เลี้ยงกุมารทองโถ เลี้ยงไว้ทำเหี้ยอะไรคะ ใช้มันไปซื้อน้ำแดงเหรอก็เปล่า อีแดงตีนจุ้มมัน อีแดงตีนจุ้มมันทำอะไรได้บ้างตายไปแล้วบอกว่าอีแดงตีนจุ้มเก่ง เก่งกาจ โถมันอยู่ในโถส้วมกูยังออกมาไม่ได้เลยมันจะเก่งมาจากไหน กูจะบอกให้นะเสียความรู้สึกกับตัวมึงก่อน มึงเรียนมา มึงควรใช้สติปัญญาที่มึงเรียนมาคิดไต่ตองดู ที่เขาว่าให้ทนวยมึงอ่ะ มันจริงไหมหลักฐานออกมาแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เนรคุณทั้งนั้น ซื้อ ไปซื้อตั๋วเครื่องบิน ซื้อทุกอย่างอ่ะ กินหรูอยู่แพง อย่างที่มึงว่าให้ ป้าลุงอ่ะ ทั้งตัวมึงทั้งทนวยเลยนะ เอาจริงๆนะ ป้าก้อยเขาไม่ต้องมาหาแสงหรอก อย่างที่มึงพูดโอ้โหอยากมีชื่อเสียงมีคนรู้จักนับหน้าถือตาโอ้โห เขาไม่ได้ต้องการหรอก ที่เขาช่วยมึง แต่ก่อนนะมึงลืมบุญคุณเขาไงมึงเนรคุณคำว่าเพื่อน คำว่าเพื่อนคำว่าคนรู้จัก ช่วยกัน ไม่คิดว่ามึงจะเลวได้ขนาดนี้ไง มึงคิดบ้างไหมว่ามึงเลวขนาดนี้เนรคุณได้กี่ครั้งกี่คนล่ะ มึงบอกว่ามึงทำ YouTube มาก่อนไม่เห็นมึงมีรายได้ ถ้ามึง คิดว่ามึงสร้างรายได้ได้ด้วยตัวของมึงเองอ่ะให้มึงตายโหงตายห่าไหมล่ะ ถ้ามึงเรียนรู้วิธีการสร้าง YouTube เปิดสร้างรายได้ขั้นโฆษณานู่นนี่นั่น ทำได้ด้วยตัวเองมึงไม่ได้ปรึกษาใครมึงไม่ได้ รับฟังคำแนะนำจากใครอ่ะ ให้มึงตายห่าไหมล่ะ ที่กูเนี่ยกูท้ามึงแล้วนะ สาบานนะ แล้วข้อมูลแต่ละอย่าง ถ้ามึงไม่ได้จากป้าก้อยอ่ะ มึงไม่ได้มาไกลถึงขนาดนี้หรอกค่ะอีควาย เพราะเขาหาให้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขารักมึงไง เพราะเขารักมึง เขาคิดว่ามึงเป็นเพื่อน แต่สิ่งที่มึงทำล่ะเนรคุณค่ะเอาครอบครัวเขามาด่าค่ะเขาได้อะไรเขาไม่ได้อะไร เขาโดนมึงด่าค่ะ เนี่ยแหละ ตัวเนรคุณมึงอะ ไปส่องกระจกดูด้วย มึงอะตัวเนรคุณเลยกินบนเรือนขี้รถบนหลังคานี่คือตัวมึงค่ะอีควาย เขาหาข้อมูล ให้มึงพูด เพื่ออะไรเพื่อให้มึงได้เงินใน YouTube เอาไปซื้อข้าวแดกค่ะ มึงไม่มีแม้แต่ข้าวแดกค่ะ โอ้โหเขาเอาไวน์ไปให้ โอ้โห กี่วันหมดอะถึงวันไม่หมดไวน์อะ มึงหิวโหยไง หิว มึงไม่มีเงินที่จะซื้อแดก แล้วกูรอดูอยู่นะ รถมึงน่ะเมื่อไหร่จะเอาออกมาโชว์ไม่ใช่ว่า ไปโกงเข้ามานะ เออไปโกงเข้ามา เขาตามทวงคืนแล้วไม่ได้เอาออกมาโชว์อะ แล้วที่สำคัญนะ ที่สำคัญมึงไม่ต้องมาไปเสียความรู้สึกไปนู่นนี่นั่นกับใครหรอกที่มึงพูดออกมาน่ะคือมึงอิจฉาเขาล้วนๆมึงถึงเนรคุณได้แบบนี้มึงอิจฉาเขา กูไม่พูดมากหรอก